25 พอแล้วของพีพี
เอา 25 นะ
มองไม่เห็นนะเพื่อน เดี๋ยวปรับแป๊บ สวัสดีเพื่อน วันนี้มาอัดคลิปกินตำซั่วนะคะ วันนี้ตำซั่ว
จะเอาอะไรอีกก็ได้
มีตำซั่ว เห็นไหม ตำเสร็จแล้วค่ะ ไม่เห็นหน้าเลย เอา ตอนนี้เห็นตำซั่ว มีมะเขือ มะเขือเหลืองค่ะเพื่อน มะเขือ มะเขือเหลืองค่ะ อร่อยค่ะ แล้วมีเยอะเลย มองไม่เห็นเนาะ เต็มเลยมะเขือเหลืองเนาะ แล้วก็มีผักกาด ผักกาดขาว
มีแต่เป็นรสเนี่ย
ผักกาดขาว
ไข่
ผักกาดขาวค่ะเพื่อน ผักกาด ผักกินกับส้มตำ ตำซั่ว วันนี้อร่อย น้ำพริกแม่ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ โทษทีนะที่พูดผิดเนาะ มา ลงมือ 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 ใช้มือ มือล้างแล้ว กินคนเดียว ทอดปลาอยู่
ทำวันจะสั่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ 3 โมง 18
มะเขือลูกใหญ่ ลูกใหญ่มะเขือ
ไข่กุ้งมาโย
นานๆ จะเจอที กรอบด้วยค่ะ กรอบ ไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวค่ะเพื่อนๆ มาเพื่อนมากินมา มาเพื่อนมากินนะ มาเพื่อนมา อร่อย ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ให้แม่ยุพาพาเพลินด้วยนะ แมงวันมาละ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามาชมมาดู โอ้ย แมงวันมากวนแล้วเพื่อน รักเพื่อนทุกคนนะคะ ไปละ